รวม 6 สหายปลาหมูน่าเลี้ยงปลาที่หายากตามแหล่งน้ำธรรมชาติเพราะในสมัยก่อนเขานิยมนำมารับประทานเป็นอาหารจับมาเป็นปลาสวยงามจำนวนมากก็เลยหาดูได้ยากค่ะแต่ถ้าจะเจอเขาได้จริงๆก็จะเป็นน้ำตกโขดหินต่างๆตามแหล่งน้ำธรรมชาติก็คือปลาหมูนั่นเองวันนี้เรายกมา 6 ชนิดด้วยกันตัวแรกปลาหมูลายเมฆสีสันเขาค่อนข้างสวยลำตัวเป็นสีเป็นปล้องสีเหลืองสลับกับสีบนพื้นลำตัวที่เป็นสีดำขนาดโตเต็มที่ 8.5 เซนติเมตรพื้นที่ที่พบเจอบ่อยๆนั่นคือแม่น้ำสารวีนั่นเองตัวที่ 2 ปลาหมูขาวหรือปลาหมูหางเหลืองลักษณะลำตัวจะมีสีเทาอมฟ้าหรือครีบหลังและครีบหางจะมีสีเหลืองอ่อนตรงโคนหางจะมีออกสีดำๆนิดๆโตเต็มที่ 25 เซนติเมตรพบได้ในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำโขงค่ะตัวที่ 3 หมูหางแดงลำตัวสีเขียวปนเทาครีบหางและครีบกระโดงจะมีสีแดงสดโตเต็มที่ 11 เซนติเมตรพบเจอได้ที่แม่น้ำโขงค่ะตัวที่ 4 หมูอินโดจะมี 3 แถบสีดำพาดผ่านลำตัวแถบแรกจะอยู่ส่วนหัวกลางลำตัวและโคนหางตัวสีเหลืองอมส้มใต้ตาจะมีหนามอยู่ด้วยแหล่งที่มาจากประเทศอินโดนีเซียตัวที่ 5 หมูข้างลายลำตัวมีสีเหลืองแก้มเขียวลำตัวมีริ้วสีน้ำเงินพาดผ่านลำตัว 11 แถบด้วยกันมีครีบว่ายสีเหลืองลำตัวมีจุดเล็กๆดำๆโตเต็มที่ 20-25 เซนติเมตรค่ะตัว